วันนี้ดีเดย์แล้วนะ จะมีญาติโยมมาตั้งโรงทาน งานบวชนะ แล้วก็น่าจะเป็นวันที่ทั่ววัดทั่วประเทศก็ทำบุญ วันที่5 ธันวาวันพ่อแห่งชาติ นะ โยมบ้านแม่ธรณีทองก็พระไม่ได้ไปบิณฑบาตนะเมื่อวานไม่ได้บอกกันว่างั้น นะ แล้วน่าจะเป็นวันที่ ขยะถูกทิ้งเกลื่อนกลาด <laughs> ในวัด เยอะด้วยนะวันนี้นะมันใครเห็นก็ช่วยเก็บด้วยก็แล้วกัน นะ สังเกตดูนะถ้าเป็น นะ คนในเมืองมาเงี้ยจะไม่ค่อยทิ้งขยะเกลื่อนกลาดเท่าไหร่เพราะว่าอะไรเพราะถูกฝึกมาอย่างนั้น นะ ตามชนบทเราเนี่ย นะ อยากทิ้งตรงไหนก็ทิ้งใช่ไหม นะ อยู่ที่ว่าถูกพ่อแม่ฝึกมาไหม นะ สมัยเด็กๆจำได้ว่า นะ เศษผักเศษ อะไรต่อมีอะไรโยนออกนอกหน้าต่างเวลาทำครัวนะ สมัยก่อนเป็นใบตอง นะภาชนะที่ใช้ใส่อาหารมันไม่มีถุงพลาสติก ทิ้งเท่าไหร่ก็ไม่มีปัญหานะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ย่อยสลาย กลายเป็นปุ๋ยนะ แล้วก็เริ่มมีถุงพลาสติกเข้ามานะ แล้วกลายเป็นปัญหาจนถึงวันนี้นะ นี่เรากำลัง พยายาม วิ่งหาอะไรที่เป็นพลังงานที่มาจากธรรมชาติสังเกตดู พลังงานฟอสซิลก็มาจากธรรมชาตินะแต่ว่ามันจะเริ่มหมดลงไปเรื่อยๆนะเราขอให้เกิด ภาวะเรือนกระจก นะขอให้เกิดโลกร้อนโลก เดือดตอนนี้นะอย่างที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะ ฤดูหนาวแทบจะไม่เหลืออยู่แล้วเนี่ยนะ น้ำแข็งขั้วโลกละลาย สัตว์หลายชนิดกลายพันธุ์ นะ ถ้าไม่กลายพันธุ์ก็อยู่ไม่ได้ตายอีกนะสูญพันธุ์ นะ ถ้าเราตามข่าวนะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้บริษัทเหล็กกรุงเทพ ปิดบริษัทนะบริษัทนี้ทำอะไร ก็ทำแม่พิมพ์สำหรับปั๊มเป็น โครงรถทั้งหลายนะฮะ เป็นหลังคาเป็นอะไรก็มีต่อมีอะไรนะ ปรากฏว่ารถที่ใช้เครื่องยนต์สันดาป เริ่ม ขายไม่ออกแล้วขายไม่ออกมาตลอดทั้งปีแล้วนะฮะ คนหันมาใช้รถไฟฟ้ามากขึ้น เพราะคิดว่ารถไฟฟ้าเนี่ยจะช่วยลดมลภาวะ นะแต่ว่านะฮะเดียวกันก็เพิ่มมลภาวะด้วยนะ ในจีนมีประชารถไฟฟ้าเยอะมากตอนนี้นะเพราะว่ารถไฟฟ้าที่ผลิตมายุคแรกๆเนี่ยวิ่งได้ 200-300 กิโล100 กว่ากิโลอะไรแค่นั้น นะ และปัญหารถไฟฟ้าก็คือ พอแบตเสื่อม ถ้าจะเปลี่ยนแบตใหม่ก็เท่าพอๆกับต้องซื้อรถคันใหม่เพราะงั้นคนส่วนมากก็จะทิ้งเลยแล้วก็ซื้อใหม่ นะ บริษัทเบนซ์ประกาศปิดการผลิตรถที่ รถยนต์เครื่องยนต์สันดาปหันมาผลิตรถไฟฟ้าแทน ไอ้ที่ฟังดูนี่มันเกี่ยวเนื่องกันไหมเกี่ยวโยงกันไหม มันเกี่ยวทั้งหมดเลยแล้วแบตเตอรี่ที่พังแล้วเอาไปไว้ไหน กลายเป็นมลภาวะกลายเป็นขยะ อิเล็กทรอนิกส์เกิดขึ้นแล้วต่อไปนี้นะ ทำไปทำมา เหมือนว่าเราวนลูปอยู่ที่เดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยน นะมันเหมือน กองขยะข้างถนนนะสังเกตไหม คนชอบเอาขยะไปโยนทิ้งนะ ตรงไหนที่ไม่ค่อยมีบ้านคนอยู่ นะพอนานๆเข้าค่อยๆสะสม ขึ้นมาทีละนิดทีละนิดทีละนิด นะจนกลายเป็นขยะกองพะเนินเทินทึกนะ ไหลลงไป สู่ทะเลจนกลายเป็นเกาะขยะที่ใหญ่กว่า บางประเทศซะอีกตอนนี้นะกลางมหาสมุทรนะ แล้วก็กลายเป็นนาโนพลาสติกที่ไปอยู่ตามเนื้อปลา ย้อนกลับมาให้เรากิน นะอุทยานแห่งชาติหลายแห่งหลายประเทศเลยประกาศห้ามคนเอายาสีฟันเข้าไปใช้ เพราะยาสีฟันมีส่วนในการทำลาย ดิน ทำให้ต้นไม้มีปัญหา ตกลงนี่เรากำลังทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้นะ เราพยายามที่จะแก้อย่างหนึ่งเพื่อเข้าไปสู่ปัญหาอีกอย่างหนึ่งอยู่เงี้ยอยู่ตลอดเวลา นี่คือเรื่องของโลกนะ นี่คือเรื่องของโลก นะแก้ยังไงก็แก้ไม่จบ นี่เหมือนขยะในใจเรา เราค่อยๆสะสมเนี่ยวันละนิดวันละนิดเราเติบโตขึ้นมาพร้อมกับสิ่งแวดล้อม รอบตัวบริบทในชีวิตทั้งหลายเนี่ยนะ ตอนเป็นเด็กๆเราอาจจะไม่ได้นิสัยแย่ขนาดนี้อะไรเงี้ยนะ หรืออาจจะไม่ได้นิสัยดีขนาดนี้นะมีทั้งบวกทั้งลบนะ มันค่อยๆสะสมสะสมขึ้นมาเรื่อยๆ นะหลายคนเป็นโรคซึมเศร้า นะมันก็ไม่ได้จะอยู่จะเป็นขึ้นมาเอาดื้อๆนะมันค่อยๆสะสม ความทุกข์อะไรทั้งหลายเนี่ยที่มันค่อยๆประเดประดังเข้ามานะ ความ รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจความรู้สึกว่าเราสู้คนอื่นเขาไม่ได้ นะปมอะไรในใจที่อยู่ของตัวเองนะที่มันค่อยๆก่อขึ้นมาเป็นดินพอกหางหมู เติบโตขึ้นมาทีละนิดทีละนิดแล้วในที่สุดก็ก่อให้เกิดโรคซึมเศร้า นี่ทางกายภาพนะ รวมทั้งทางจิตด้วยนะ พออายุมากขึ้นก็เริ่มอะไรไหม นะผู้สูงอายุนี่พอได้ไอนี่ไออยู่ทั้งเดือนนะกินยาอะไรก็ไม่หาย พออายุมากขึ้นนะ ค่อยๆสะสมเมื่อวานนี้มี หมอ ประจำตัว นะหมอตี้กับหมอน้อยมา นั่งสวดมนต์อยู่ด้วย นะ นานๆจะโผล่หน้ามาวัดทีเนี่ยเป็นกลุ่มแรกๆที่เข้ามาปฏิบัติในวัดวังหิน นะ ก็คุยกันไม่พ้นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะ ก็เล่าให้ฟัง นี่ทำไมมันแย่จังไปเดินป่าครั้งล่าสุดนี่มันปวดกล้ามเนื้อมากไม่เคยปวดขนาดนี้มาก่อน นะ หมอก็วิตกกังวลว่าเป็นเพราะ ยาลดไขมันในเส้นเลือดหรือเปล่า นะ ตั้งท่าจะเจาะเลือดอีกแล้ว <laughs> ที่เจาะทุกเดือนอยู่แล้วในตอนนี้ นะ หรือทำไมมัน ตอนนี้แค่อาบน้ำมันก็คันแล้วนะหมอเล่าให้หมอฟัง นะ ตอนนี้อาบน้ำไม่กล้าใช้สบู่ใช้สบู่แล้วมันคันคันไปทั้งตัวอาการภูมิแพ้ กำเริบนะ ถ้าน้ำสบู่เข้าตาหน่อยนี่มันคันจนต้องกินยาแก้แพ้ เนี่ยนี่มันค่อยๆสะสมเหมือนกันนะ สะสมจากอะไรจากอาหารที่เรากินเนี่ย หลายคนบอกโอ้อาหารในวัดนี่กินไม่ไหวเลยมีแต่ผงชูรสทั้งนั้น แล้วพระจะเลือกได้ยังไง จะมานั่งหุงข้าวกินเองนั่นนะ ทำกับข้าวกินเองก็ไม่ใช่พระแล้วแค่นั้นนะ ก็โยมใส่บาตรมาให้อย่างนั้นนะ ฉันไม่ได้ใส่ผงชูรสหรอก ฉันใส่รสดีมัน <laughs> นั่นแหละผงชูรสทั้งก้อนเลย นะใส่รสดีอร่อยไปสามโลก นะยังไม่กลัวว่าทำอยู่ตอนนี้ <laughs> นะ แล้วมันก็ค่อยๆสะสมทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อย เจอทางร่างกายเราก็ เสื่อมโทรมสังเกตดูไหมเดี๋ยวนี้ทำไมเราเป็นอัลไซเมอร์เยอะจังสมองเสื่อมอย่างเงี้ย เมื่อก่อนไม่ค่อยมี จำได้โยมยายในอายุ94ต้องเสียชีวิต ความจำแม่นมากนะช่วงหลังตาไม่ค่อยจะดีแต่หูได้ยินเสียงคนเดินเนี่ยรู้เลยว่าใครมา ลูกคนไหนหลานคนไหนมาอย่างเงี้ยนะ สมองไม่เสื่อมแต่ทำไมเดี๋ยวนี้พออายุสัก50กว่าๆเริ่มแล้วอาการอัลไซเมอร์เริ่มมาแล้ว60กว่าๆมาแล้ว นะ นี้ทำไมมะเร็งมันเยอะกว่าเดิม นะโควิดกลายพันธุ์มาอีกแล้วตอนนี้นะฮะ นะเมื่อวานนี้คุณหมอจากลำปางแวะมาหา นะ เคยไปจัดคอร์สอยู่ที่เชียงใหม่ นะไปเข้ากรรมฐานมา ปรากฏว่ามีคนติดโควิดในห้องกรรมฐานนั่นแหละ <laughs> แล้วก็คงไม่ได้ตรวจเช็คตัวเองไปก่อน แล้วก็ไปรับเอาโควิดมานะ ทั้งคอร์ส <laughs> นะติดกันทั้งคอร์สกรรมฐานนั่นเถอะ นะอุตส่าห์แวะมาหา นะ ปิดจมูกมาอย่างดี <laughs> นะ มันมาจากไหนไอ้โรคภัยไข้เจ็บพวกนี้ มันเกิดมาจากการสะสมการกลายพันธุ์ของเชื้อโรคทั้งหลายซึ่งเชื้อโรคมันก็พยายามดิ้นรนที่จะเอาชีวิตรอดนะ พอเจอยาปฏิชีวนะยาฆ่าเชื้ออะไรเข้านี่ทำไงถึงจะอยู่รอดได้มันก็กลายพันธุ์ของมัน นะ เพราะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับโลกใบนี้นะเราฟังดูแล้วจะรู้สึกยังไง รู้สึกว่า โลกนี้มันไม่ได้น่าอยู่ตรงไหนเลยนะ ที่เรากำลังทำลายเผ่าพันธุ์อื่นๆอยู่เงี้ยนะเผ่าพันธุ์อื่นๆก็ทำลายเราอยู่ <laughs> นะมันเป็นโลกแห่งการที่เอารัดเอาเปรียบเบียดเบียนกันอยู่เงี้ยอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่เราคิดว่าเรากำลังทำดีอย่างหนึ่งก็กลับไปทำลายอีกอย่างหนึ่ง <laughs> อย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาเลย นะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่หันมาสนใจ เรื่องของคุณภาพของจิตของตัวเองนะ ยุคต่อไปนี้ยิ่งสาหัสหนักเข้าไปใหญ่นะ เพราะโลกมันเปลี่ยนเร็วมากนะ เพราะฉะนั้น ไปศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจเรื่องของการรักษาจิตให้ดีเถอะ นะอย่างเมื่อวานเราสวดเรื่องของสติปัฏฐานเนี่ยแม้จะเป็น อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่อง โบราณเหลือเกินนะพุทธเจ้าตรัสไว้ต้อง 2,000 กว่าปีมาแล้ว นะ แต่องค์ความรู้โบราณนี้มันถูกต่อยอดมาเรื่อยๆจนทั้งมันกลายเป็น วิธีการฝึกจิต นะ วิธีการตั้ง mindset growth mindset อะไรอย่างที่เรามาใช้กันอยู่เกลื่อนกลาดอยู่ทุกวันเนี่ยนะฮะ นะ มีการพัฒนาจิตนี่นะ แล้วแต่จะเรียกนะฮะ นะ มันลองศึกษาให้เข้าใจ อย่าเอาแค่มาบวชกันแล้วก็สึกกันไปแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย นะ เอาง่ายๆจับหลักที่พระเจ้าสอนให้ได้พระเจ้าสอนอะไร นะมีอาตาปีสัมปชาโนสติมาใช่ไหมที่เราสวดกัน มีความเพียรเผากิเลส มีสติระลึกรู้มีสัมปชัญญะ รู้สึกตัวทั่วพร้อมนะ อันนี้เป็นหลัก ในการ ที่จะฝึกตัวเองเป็นการขจัดขยะในใจของเราออก ที่เราสั่งสมมันมานานนะ มันไม่บอกแล้วมันไม่ได้อยู่ยูนิฟอร์มนะไอ้โลภโกรธหลงก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ เผลอหนักกว่าเดิมอีกนะ อะไรที่เราเจออยู่บ่อยๆเสพมันอยู่บ่อยๆเนี่ยเราจะไม่รู้สึกโหยหาใช่ไหมล่ะรู้สึกเฉยๆชินๆแต่พอมาบวชปุ๊บเนี่ยพอขาดมันขึ้นมานี่มันจะตายแล้วทีเนี้ย มันรู้สึกโหยหาแล้ว อะไรอาวรณ์ นะจิตทุกข์กว่าเดิมนะทีนี้มันจะเป็นอย่างนั้นนะ ทีนี้ก็ต้องเนี่ยเอา เครื่องมือที่พระเจ้าให้มาเนี่ยซึ่งมันมีอยู่แล้วในตัวเราทุกคนนะ มีความเพียร นะมีสติมีสัมปชัญญะเนี่ยมาเป็นเครื่องมือในการฝึกตัวเอง แล้วพระเจ้าสอนให้รู้อะไร นะ กายเวทนาจิตธรรมสี่อย่างไอ้ที่เราสวดเมื่อวานนี้มีแค่เรื่องกายอย่างเดียวนะเวทนาจิตธรรมเนื้อหาอย่างเดียวกันก็เลยไม่ได้เอามาใส่ไว้ นะ ให้รู้อาการของกายเห็นไหมลมหายใจเข้าออก นะการเคลื่อนไหวทั้งหลายยืนเดินนั่งนอน นะก้มเงยคู้เหยียดอะไรพวกนี้นะ ให้มีสัมปชัญญะมีสติรู้อยู่ นะตามรู้ตามดูตัวเองอยู่ นะส่วนของเวทนาก็คือรู้สึก นะความรู้สึกที่มันสุขมั่งทุกข์บ้างไม่ใช่ทั้งทุกข์ไม่ใช่ทั้งสุขบ้างที่มันเกิดขึ้น นะ พอสังเกตดูมันอย่างนี้โดยอาศัย อาตาปีสัมปชาโนสติมาอย่างที่กล่าวแล้ว นะรู้อาการของจิต ที่มีราคะมั่งไม่มีราคะมั่งมีโทสะมั่งไม่มีโทสะมั่ง ที่มีความหดหู่มีความ ฟุ้งซ่านมีความสงบอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้น นะ ตามรู้ตามดูมันตามเฝ้าสังเกตดูมันโดยที่ไม่เข้าไปทำไม่เข้าไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะ ที่รู้ที่ดูอยู่นั้นเพื่ออะไรเพื่อให้สติมันทำงานเพื่อให้สัมปชัญญะไอ้ตัวสัมปชัญญะคือตัวปัญญา เพื่อให้สติทำงานเพื่อให้ปัญญาทำงานอย่างนี้นะ มันจะค่อยเข้าไปเคลียร์ใจของเราเอง นะหรือสภาวธรรมอะไรเกิดขึ้นนะ ความชอบไม่ชอบง่วงฟุ้งสงสัยเนี่ยในฝ่ายกุศล นะ หรือในฝ่ายกุศลนะ โพชฌงค์เจ็ด อริยสัจสี่อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นในขณะเนี้ยนะ เดี๋ยวค่อยมาเรียนรู้รายละเอียดกันหลังจากที่เราบวชแล้วนะ ขออย่างเดียวก็คือ ทำหน้าที่รู้กายและใจว่าไอ้กายและใจหรือรูปและนามนี่แหละคือชีวิตทั้งชีวิต นะคือธรรมชาติคือโลกทั้งโลกคือจักรวาลทั้งจักรวาลมันเป็นเรื่องเดียวกัน นะเพราะถ้าเราศึกษาทำความเข้าใจ กับมันดีแล้วเนี่ยไปอยู่ที่ไหนส่วนไหนของโลกโลกจะเปลี่ยนไปยังไง จิตจะไม่ทุกข์ไปกับมัน นะ มีคนก็มีขยะ นี่เป็นเรื่องปกติ นะฮะ นะทีนี้ขยะข้างนอกเนี่ยยังพอแก้ไขได้นะ ยังพอเก็บได้ทำความสะอาดได้นะ ไอ้ขยะภายในนี่ อยู่ที่ตัวเราคนเดียวเลยใครก็มาช่วยเราไม่ได้นะมีแต่เราเองนะที่จะต้องจัดการตัวเอง นะ มันมีอยู่ศัพท์หนึ่งที่เรา สวดกันเมื่อวานนะวิมโลวิมละ ผู้ขจัดมลทินได้แล้วนะมลทินคืออะไรมลทินคือขยะที่อยู่ในใจเรานี่แหละ นะราคะโทสะโมหะทั้งหลายรักโลภโกรธหลงพูดภาษาไทยง่ายๆนะที่มันครอบงำใจเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ยทำยังไงเราถึงจะ รู้เท่าทันมัน นะทำไงถึงจะ ค่อยๆเคลียร์มันออกจากใจเราได้ นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเราละเป็นเรื่องเฉพาะตนนะผู้รู้รู้ได้เฉพาะตนนะปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิที่เราสวดกันอยู่เนี่ย นะผู้รู้อะไรก็รู้ตัวเองนี่แหละรู้กายรู้ใจตัวเองนี่แหละนะ วิญญูชนเนี่ยนะ มันรู้ตัวเองดูตัวเองนะ ไม่ปล่อยให้จิตมันไปจมอยู่กับอารมณ์พวกนั้นหลงไปตามอารมณ์เหล่านั้นไหลไปตามอารมณ์เหล่านั้นอย่างเงี้ยนะ ถ้าเราฝึกตัวเองได้อย่างเงี้ยมันจะค่อยๆทำให้ใจเรา นะค่อยๆเบามากขึ้นนะ ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆขัดเกลา ขัดใจตัวเองพูดง่ายๆดัดสันดานตัวเองดัดจริตตัวเองเนี่ยนะ ให้มันค่อยๆสะอาดมากขึ้น นะภาษาพระท่านใช้คำว่าขันธสันดาน นะ ขัดเกลาขันธสันดานของตัวเอง นะ สันดานคือสิ่งที่มันสั่งสมมายาวนานเนี่ย นะค่อยๆจัดการกับใจตัวเองไม่มีใครมาช่วยเราได้ตรงพวกนี้ต่อให้ไปอยู่กับพระอรหันต์ที่ไหน หลวงปู่หลวงพ่อที่เราเชื่อว่าท่านเป็นพระอริยะพระอรหันต์ที่ไหน ก็ไม่ได้ทำให้เราเบาบางลงไปได้หรอกถ้าเราไม่ฝึกตัวเองนะอันนี้เป็นเรื่องเฉพาะตนจริงๆนะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่เราจะบวชกันละ อย่าบวชแค่ภายนอกนะไม่คุ้มนะ ไอ้ที่เรามาบวชกันนี่ มีคนที่เข้ามาช่วยงานเยอะมากเมื่อวานนี้มีคนมาช่วยล้างโบสถ์เช็ดโบสถ์ ทำความสะอาดใช่ไหม ญาติโยมมาปลงผมเราเยอะแยะไปหมด หลังจากนี้อีก15วัน จะมีชาวบ้านที่ต้องหุงข้าวเพิ่มขึ้นมาอีกหลายกระสอบนะเลี้ยงเราจะครบ15วันเนี่ย นะที่เคยใส่กัน 5-6 รูป7รูปก็เยอะแล้วนะตอนนี้ก็จะเพิ่มอีก มาอีก13รูปเงี้ยนะ สายนึงไม่ต่ำกว่า10รูปที่จะต้องบิณฑบาตเนี่ยนะ แปลว่า นะ เราก็เพิ่มรายจ่ายของเขาให้มากขึ้น นะเพราะฉะนั้นทำไงเราถึงจะทำตัวให้เขาได้บุญกับเราไม่สดอันนี้ก็อยู่ที่ตัวเราละ นะ เดี๋ยวเราสวดมนต์กัน